จะไปถึงสถานการณ์ยูเครนหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ ก็มีความเห็นของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทางตุรกีนะครับทางเมฟลุต คาวูโซกลูนะครับก็พูดถึงความคืบหน้าเพราะว่าคุณเมฟลุตนี่ก็เป็นคนกลางในการประสานเพราะว่าตุรกีนั้นมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทั้งกับยูเครนแล้วก็กับทาง รัสเซียนะครับแล้วก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยหัวใจสำคัญเลยของปัญหาทั้งหมดเนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นคล้อยตามกันแล้วนะครับแต่ว่ายังมีปัญหา ที่ ยังมีอีกบางเรื่องที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้แต่ว่าปัญหาสำคัญเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีก็คาดหวังครับว่ามันจะนำไปสู่การทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วทำให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกับประธานาธิบดีปูตินนี่ได้มีโอกาสเจอกัน2 ต่อ 2นะครับเพื่อตกลงในรายละเอียดอื่นๆนะครับซึ่งในประเด็นที่รัฐมนตรีเมฟลุตคาวูโซกลูของตุรกีพูดเนี่ยครับก็หมายถึงเงื่อนไขข้อแรกเลยครับที่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทางรัสเซียนั้นประธานาธิบดีนั้นปูตินเรียกร้องตลอดช่วงที่ผ่านมาครับก็คือ ยูเครนจะต้องประกาศตัวเป็นกลางนะครับแล้วก็ไม่เข้าร่วมในส่วนของนาโต้ซึ่งเรื่องนี้ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราจะได้ยิน ประธานาธิบดีเซเลนสกี้พูดเรื่องนี้หลายครั้งนะครับว่าจะ มีความถึงแม้จะเคยมีความพยายามที่สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับการยืนยันในเรื่องนี้แล้วก็ประเด็นข้อเรียกร้องในส่วนของรัฐบาลเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามารถที่จะประนีประนอมพูดคุยกับทางฝ่ายรัสเซียได้ครับซึ่งรัสเซียนั้นเสนอเงื่อนไขทั้งหมด4ข้อนะครับ1ข้อแรกข้อสำคัญเลยก็คือเรื่องจุดยืนของทางรัฐบาลยูเครนจะต้องเป็นกลางนะครับส่วนอีก3ข้อนั้นเป็นเรื่องการลดกำลังอาวุธและเรื่องอธิปไตยในของรัสเซียใน ไครเมียนะครับ2สาธารณรัฐในแคว้นดอนบาสซึ่ง2เรื่องหลังนี่ก็ดูเหมือนว่าทาง เซเลนสกี้ก็ประกาศครับว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถประนีประนอมได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขตแดนมันเป็นเรื่องของดินแดนคงต้องติดตามต่อครับว่าแนวโน้มเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะครับในเรื่องของสถานการณ์ในสงครามยูเครนวันนี้เวลาหมดนะครับผมเสริมสุข กษิติประดิษฐ์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ 9:10 น.ครับ FM 105สวัสดีครับ